ครับผมก็สวัสดีครับ อยู่กับผมคือเก่าครับทีมงานทอรุ่งเรืองทรัพย์ครับ วันนี้เป็นงานปรับแปลงให้นาครับงานแต่ แปลงให้นานะครับตะกี้เป็นหน้า หลองน้อยครับนี่เพิ่นว่าแปลงเป็นหลองใหญ่ ก็ใส่ไมคโครเฮ็ดครับ นี่ก็ปานคันนี้ แล้วก็ปานคันทางใต้นำนะครับผม ทางใต้นั่นแจคันแท่นสิเป็นคลองนะ แจวางข้างขอบคันแท่นะครับ นี่ครับเป็นหินครับ หิน ทั้งพื้นเป็นหินสมดินจักหน่อยออกเป็นลูกรัง เพราะดินแถวนี้จะเป็นลูกรังหลายนะครับ ก็สิเป็นคันประมาณนี้พอได้เอาล้อมาสูบมาเอาหญ้าเอาหยังนะครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเฮิงเติบแล้วเนาะครับเนาะบ่ว่างนะครับ เพิ่งว่างเพิ่งมีโอกาสมาถ่ายลงอีกนะครับในสำหรับคลิป ให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมกันนะครับ ให้ถึงกันก็สิแปลงอีกนะครับนี่ ก็สิเฮ็ดอีกไร่หนึ่งครับเฮ็ดเป็นสองไร่ ตะกี้มันสิเป็นร่องน้อยๆนะครับไร่นา แต่นี่เพิ่นก็สิปรับแปลงใหม่เนาะครับเนาะ คือเก่าล่ะครับ ผมกับเจ้าซุปเปอร์คือเก่า ไร่นี่ก็เอาแล้วนะครับแต่ว่าไร่นี่เป็นการเอาหินออกนะครับปีกายผมมาตักเอาหินไปสต็อกนะครับ ปีกายเอาลูกรังไปสต็อกนะครับก็ได้ไร่นาไร่ใหญ่นะครับ บาด หน้าเพิ่นก็คลองเดียวนะครับคลองยาวๆไปเลย ทั้งพุ่นก็จะเป็นคลองนะครับคือคลองใส่ไก่นะครับแต่ว่าบ่แม่น ไอ้ทีมงานเราบ่ได้ขุดนะครับ แบบว่า เพิ่นถมที่นะครับทีมงานอื่นเพิ่นมาเฮ็ดนะครับเพิ่นเอาดินไปถมที่แต่ว่าเจ้าของนาขุดเป็นคลองแนวนั้นนะครับ วางข้างกันแท้ แต่นี่เพิ่นถมที่แล้วเพิ่นก็อยากแปลงให้นานะครับก็ เลยได้จ้างว่าจ้างทีมงานของเรามา เฮ็ดอีกนะครับมาปรับแปลงอีกนะครับ ไฮ่นี่ก็สิปรับอีกครับ พอดีเอาล้อมาซุกหญ้านี่สำบายเลยครับ บ่ได้ย่างไกล หว่านปอกหว่านปุ๋ยนี่ เข้าไปฮอดบ่อนโลด นี่ก็เป็นหม่องที่ปรับไปแล้วนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ เอาแมคโครเคลียร์ๆ เอานะครับ เพิ่นว่าเอาประมาณนี้นะครับ ลูกค้าว่า เจ้าของนาเพิ่นว่า เอาเคลียร์ประมาณนี้ ยามนั้นก็สิปั่นเอาเลย ยามเฮ็ดนา ทางพุ้นไงแฮงครับ พี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งได้นะครับ ทั้งทางเพจแล้วก็ทางยูทูบนะครับ เพราะว่ายูทูบเฮาก็มีนะครับ แต่ว่าคลิปก็บ่หลายนะครับ สำหรับทางยูทูบ เข้าไปเบิ่งไปชมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งใกล้ๆ กันนะครับ บาด นี่ครับ ตะกี้สิเป็นไฮ่นาไฮ่น้อยๆ แนวนี้เนาะ คันแท้จักเท่าใดคัน คันหน้าคันหลังอยู่ เป็นไฮ่น้อยๆ ครับ ช่วงนี้เฮ็ดงานชั่วโมงครับ ช่วง เก็บงานชั่วโมงให้แล้วซะก่อน จั่งสิได้ไปงานแล่นดินนะครับ อากาศก็สิร้อนจักหน่อยครับ แต่ว่าก็มีลม แต่ว่ายามคืนมานี่แบบหนาวเลยครับ ยามคืน นั่นก็สิเป็นพื้นไฮ่นาเก่านะครับ มันก็สิขูดขูดแต่งไปนะครับ ก็ขูดขูดแต่งไปเรื่อยครับ ปรับแล้วก็สิอยู่ประมาณนี้ครับกกขามต้นนี้ก็งามงามครับ กกขามอยู่กลางทุ่งเป็นโพนเนาะครับแต่กี้ หลังจากปรับแล้วนะครับก็อยู่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไร่นี้ก็สิไป ต่ออีกไร่หนึ่งนะครับ เพิ่นสิแปลงสองไร่นะครับ เกาเกาเกาไปเรื่อยครับเอาระดับครับ สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมรับเบิ่งครับ